แน่นอนว่าพวกเราอยากเป็นร็อกสตาร์
วิญญาณยังอยู่ครบครับ
<laughs> ก็ถ้ารู้ว่าขายที่ไหนก็บอกผมด้วยนะครับ ก็อยากรวยอยากดังกันนะ <laughs> เขาก็เหยียดเพศเรานิดนึงอะไรเงี้ยประมาณว่าแบบ หน้าตาเหมือนกระเทยแต่งตัวเหมือนกระเทยเลยแบบนี้จะไปดังได้ยังไงจะไปมีชื่อเสียงได้ยังไงอะไรเงี้ยทำไมผู้ชายจะสวยไม่ได้ ทำไมผู้ชายจะน่ารักแล้วก็ดุ๊กดิ๊กไม่ได้ <laughs> เราคิดถึงยุคนั้นมากเลยยุคที่แบบ ใครๆแม่งก็ฟังเพลงร็อกอะเฮ้ยเวลเพนทำได้อะเราก็อยากทำให้ได้แบบนั้นบ้าง สวัสดีครับ พวกเราวง Hard Boy ครับ
ผมฟุกมือกีตาร์ครับผม
ผมเล้งมือกลองครับ
พี่ครับร้องนำ
ภูครับมือคีย์บอร์ดครับ
ต้อมครับมือเบสครับ
เราทุกคนอ่ะ5คนเนี่ยชอบเพลงร็อกอยู่แล้วแม้ว่าปัจจุบันเนี้ยเพลงร็อกมันอาจจะไม่ใช่กระแสหลักก็ตามนะครับ สมัยนี้ดนตรีมัน ค่อนข้างจะมี section ของมันที่ชัดเจนคือมีกลุ่มคนฟังที่เหนียวแน่นอยู่ในแต่ละกลุ่มคนฟัง ใช่เพราะนั้นเรามองว่าศิลปินร็อกคนที่ทำดนตรีร็อกก็สามารถมีชื่อเสียงแล้วก็สามารถ โด่งดังได้เหมือนกัน แรกๆเราก็เล่น cover ครับแรกๆเราก็เล่นเพลง hard rock เล่น classic rock อยู่ตามผับบาร์ นานๆไปเข้าเราก็รู้สึกว่า ย้อนกลับไปตอนที่เรายัง เด็กๆแล้วเรา ย้อนคิดว่าตอนนั้นเราอยากเป็นอะไร เราไม่ได้อยากแค่เล่นกลางคืนนี่หว่าเราอยากเป็นศิลปินเราอยากเป็นร็อกสตาร์ เราก็เลยเริ่มทำเพลงกัน วันนั้นอยู่ดีๆมีโทรศัพท์ เข้ามาครับ จากพี่โอมค็อกเทล เราก็ พี่เขากดผิดหรืออะไรวะอะไรเงี้ย ก็รับสายแล้วพี่โอมก็ บอกว่า กูเข้าเรื่องเลยนะ จีแลบอยากได้ ผม ก็กรี๊ดอยู่ข้างใน แล้วก็โอ้ดีใจจังเลยครับพี่ขอบคุณมากครับยังไงต่อดีอะไรเงี้ยผมก็รีบเอาเรื่องนี้มาคุยกับวง ทุกคนก็ say yes โดยไม่ลังเล เสน่ห์ของ glam มันไม่ใช่แค่แนวดนตรีครับ glam มันคือ culture มันคือแฟชั่นมันคือจริตแล้วก็ attitude ด้วย ถ้าใน part ดนตรีเฉยๆมันก็เหมือนกับ hard rock heavy metal นั่นแหละแต่ว่ามันจะมีความแบบเกเรนะซนๆสาวๆหน่อย มันก็อาจจะมีคนที่เขาเรียกตัวเองว่าสาย true นะ แบบพวก metal head อะไรทั้งหลายเขาก็จะมองแนว glam แนว hair band ว่าตุ้งติ้งไม่แมน อะไรอย่างนี้แต่เราก็มองว่ามันก็สนุกดี สมัยนี้มันก็เป็นยุคที่ เปิดกว้างเรื่องของเพศเราก็ไม่อยากจะจำกัดตัวเองว่าเป็นผู้ชายแล้วต้องทำอย่างนี้ถึงจะแมนเท่านั้นทำไมผู้ชายจะสวยไม่ได้ ทำไมผู้ชายจะน่ารักแล้วก็ดุ๊กดิ๊กไม่ได้
จะว่าไปมันก็ไม่ใช่แค่แนวร็อกนะครับ มันก็มีพวกอย่างฮิปฮอปอย่างเงี้ยเขาก็มีการแบบ fight กันเหมือนกันอย่างแบบฮิปฮอป old school กับฮิปฮอปแนวใหม่เป็นติดป๊อปติดอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่ามันก็มีดราม่าเกิดขึ้นไปเรื่อยครับดนตรีร็อกก็เหมือนกัน
สมัยตอนนั้นทำ YouTube แล้วก็มีคอมเมนต์เขาก็อาจจะไม่เข้าใจเราหรืออาจจะไม่เคยรู้จัก hair band หรือว่า glam มาก่อนอะไรเงี้ยครับเขาก็มองว่าเขาก็เหยียดเพศเรานิดนึงอะไรเงี้ยประมาณว่าแบบ หน้าตาเหมือนกระเทยแต่งตัวเหมือนกระเทยเลยแบบนี้จะไปดังได้ยังไงจะไปมีชื่อเสียงได้ยังไงอะไรเงี้ยแต่เรามองว่า นี่มันยุคไหนแล้ว ที่แบบ คุณยังมานั่ง label คนด้วยเพศอีกเหรอผมก็รู้สึกว่าไม่อยากให้มีการตีตราเรื่องเพศแล้วเราไม่ควรจะมานั่งแปะป้ายใครหรือก็กำหนดชะตาชีวิตหรืออนาคตใครด้วยเพศว่าเพศ นี้ทำแบบนี้ไม่ได้เพศนี้ทำแบบนี้ได้ อ๋อไปจ่ายตลาดก็ใส่เสื้อบอลกางเกงบอล <laughs> ครับเราก็คงไม่ได้ใส่ส้นสูงไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เวลาออกงานอะไรมันก็ต้องประมาณนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ไปแล้วครับ เพราะว่า คนจะได้จำเราได้นะครับว่าเราคือ Hard Boy อะไรเงี้ย <laughs> ถ้าใส่เสื้อบอลไปก็คงจำกันไม่ได้ <laughs> เพราะว่าทุกวันนี้ซื้อของในตลาดก็ไม่มีใครทักผมนะ
เอ้ยแต่ก็มีคนทักกูนะ
เหรอ
เพราะว่ากูจ่ายตังค์ผิด
มีคนเคยมองว่ามันแบบมันย้อนยุคมันเชยมันไม่เข้ากับสมัยมีคอมเมนต์มีสายตาอะไรที่แบบความรู้สึก
มีครับเขาก็มีว่า ทำเก่าโบราณทำไมไม่ทำอะไรให้มันใหม่ๆ
แต่มันไม่ใช่โจทย์ของชีวิตที่เราจะใช้ครับท้ายสุดแล้วเราอยากทำอะไรไม่ว่ามันจะเก่าหรือใหม่มันก็คือตอบแทนภายในใจของเราครับและการที่มีคนรัก support ในสิ่งที่เราทำนั่นก็คือจุดที่เราควรโฟกัสมากกว่าคนที่จะไม่ชอบเราเพราะว่ามันหาเหตุผลให้คนอื่นชอบในสิ่งที่เราเป็นไม่ได้ครับ
วิญญาณยังอยู่ครบครับ
<laughs> ก็ถ้ารู้ว่าขายที่ไหนก็บอกผมด้วยนะครับ ก็อยากรวยอยากดังกันนะ
แลกเท่าไหร่นะครึ่งชีวิตเหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันนะนี่
อยากขายได้เท่าไหร่วะ
อยู่สัก100 ปีก็50 ปีก็คุ้มอยู่นะ
ก่อนอื่นเลยคือความสิ่งที่ผมต้องแลกก็คือความลำบากในการไว้ผมยาว
อันนี้เห็นด้วยอันนี้ <laughs> เห็นด้วย
เพราะว่ามันร้อน
การสระผมการเป่าผม
มันร้อนมาก
เออ
แล้วก็มันลำบากมากเวลาคุณกินก๋วยเตี๋ยวอะครับ
เออ
แล้วเราจะคีบก๋วยเตี๋ยวแล้วผมแม่งลงไปด้วย หรือบางทีผมแม่งเข้าปาก
โอเค
พอยนี้ดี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 
ลำบากมาก แต่ว่า เราก็อดทน แล้วเราก็อดทนกับการ สระผม
เออ
แล้วก็มันยังไม่แห้งอะ
อืม
อันนี้ก็เป็นวิญญาณอันนึงนะที่ขายไป
ทำอะไรไม่ได้ ใช่ใช่
กับวิญญาณอีกอันนึงผมก็มองว่าอย่าง หลักๆอ่ะคงเป็นนักร้องนะครับอย่างเป็นพวกอาจารย์เราที่ผ่านมาก็เห็นอยู่ว่า วันหนึ่งเสียงจะมีปัญหาผมว่ามันเป็นการอุทิศตรงนั้นแหละครับเรียบร้อยว่ามันเป็นการขายวิญญาณท้ายสุดแล้ววันหนึ่งคุณจะประสบความลำบากในการปวดคอปวดหลังซึ่งเกิดขึ้นจริงอย่างผมก็แบบเข้าโรงพยาบาลจริงจังมากครับเกือบจะไม่เล่นดนตรีอย่างน้องก็มีแนวโน้มว่าสักวันหนึ่งเขาอาจจะต้องสูญเสียสิ่งที่เขา
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
รักไป คือหมายถึงมันสัจธรรมไงใช่ไหมแต่ว่า
เออมันเป็นสัจธรรมอ่ะ
มันเป็นการแลกที่เราต้องทำวันนี้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้อาจจะตายแล้วมีแค่วันนี้ที่เรายังพอทำงานของเราได้ครับ
ใช่
เป็นเพลงแรกที่เราเดบิวต์ในฐานะศิลปิน G-Lab เพลงค่ำคืนนั้นเนี่ยมันพูดเกี่ยวกับ คนที่รู้สึกผิดเนาะผมเชื่อว่าทุกคนอะในชีวิตที่ผ่านมาระดับหนึ่งแล้วมันต้องมีการตัดสินใจที่มันเคยตัดสินใจผิดไปครับ เพลงนี้พูดถึงเรื่องนั้นเรื่องการตัดสินใจ ผิดพลาดในคืนหนึ่งที่ เรามีคนที่เรารักอยู่แล้วแต่เราดันซุกซนอะ ไปมีสัมพันธ์กับคนอื่น ฉากใหญ่มาก ไม่รู้ว่า เขาทำทันได้ยังไงครับ เพิ่งประชุมกันเมื่อ วีคสองวีคที่แล้ว โอ้ MV นี่เราได้ผู้กำกับระดับ international นะครับ คุณคำขวัญนะครับ มาช่วยกำกับให้ เราก็ไม่รู้ว่าถ้าเราทำกันเองอยู่ เราจะได้รับโอกาสแบบนี้ไหม ถ้าเราไม่ได้อยู่กับ G-Lab อะไรเงี้ย การอยู่ค่ายเนี่ยมีส่วนสำคัญมาก ๆ ในการพัฒนา ผลงาน
ก็คิดว่า ชีวิตแบบมันมีแค่ปัจจุบันครับอนาคตกับอดีตก็คือสิ่งที่ผ่านไปแล้วกับสิ่งที่มาไม่ถึงครับการ ทำ Hard Boy ก็เป็นการตอบสนองการใช้ชีวิตแทนผู้คนได้เหมือนกันครับเพราะว่าตายวันตายพรุ่งไม่รู้ครับแต่ว่า ถ้าเลือกวันนี้ที่เลือกจะทำอะไรก็ยอมรับแล้วก็ปล่อยวางมัน ในคืนนั้นไปครับหลับตาถ้ามีชีวิตต่อก็ใช้ต่อไปครับ
คืออย่าง part ของ Hard Boy เนี่ยคือการที่เราได้อยู่ด้วยกันนะครับคือวงดนตรีวงหนึ่งผมเชื่อว่ามันคือเหมือนเป็นอีกหนึ่งครอบครัวหนึ่งที่เราได้ใช้ชีวิตด้วย
การมีวงดนตรีอ่ะมันเหมือน การมีแฟน เราก็ต้องลงทุนกับมันต้องลงทั้งเงิน ลงทั้งเวลา แล้วก็ ต้องใส่ใจ เวลา ตามกันก็เหมือนตามแฟนนั่นแหละ ว่าเมื่อไหร่จะมามาหรือยัง
สำหรับผมนะครับก็บทเรียนของผมเนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่ขอบคุณดีกว่าขอบคุณทุกคนนะครับที่แบบว่าให้เกียรติพวกเราแล้วก็ให้ความเมตตาพวกเรามาตลอดนะครับ
Hard Boy สิ่งที่ให้กับผมมากก็คือความสุข ทุกวันนี้ก็คือทุกอย่างแทบจะ อยู่กับ Hard Boy หมดแล้วครับ ก็ ทั้งวิญญาณทั้งเวลา
พวกเราเองอ่ะมีอุดมการณ์ที่อยากทำให้ร็อกมันอยู่ใน scene ที่มันกว้างกว่านี้ได้อยู่แล้ว เราคิดถึงยุคนั้นมากเลยยุคที่แบบ ใครๆแม่งก็ฟังเพลงร็อกอะวิทยุทีวีเปิดแต่เพลงร็อกไปปาร์ตี้แม่งเปิด Retrospect เนี่ย แต่ว่า <coughs> พอ สมัยนี้มันอาจจะไม่ใช่งั้นแล้วไง แล้วพอ Paper Plane มาทำให้เราเห็นได้แบบเนี้ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจให้เรามากๆเลยครับว่าเฮ้ย Paper Plane ทำได้อะเราก็อยากทำให้ได้แบบนั้นบ้าง ทีนี้เราจะทำได้หรือทำไม่ได้มัน ก็ขึ้นอยู่กับเรามีความสามารถพอไหมแล้วก็ขึ้นอยู่กับ แฟนๆแล้วก็ผู้ชมด้วยครับว่า ถ้าเกิดว่ามีคนที่ support มากพอเราก็เชื่อว่าเราเป็นได้